ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบอีกครั้งกับ Showy หมีจอมขี้เกียจนะครับขี้เกียจมากจริงๆครับ2 เดือนที่หายไปนี้ ยังเล่น TOS อยู่นะ แต่ขี้เกียจทำคลิปจุดๆเลย <laughs> โอเคไหนๆ patch level 500 เข้าแล้วนะครับ ก็มาแนะนำกิจกรรมกันสักหน่อย ช่วงนี้มีกิจกรรมจัมนะครับ ก็คือ Popo Boost Event นั่นเองนะฮะ จะอยู่จนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ ดังนั้นใครที่ดูคลิปนี้ตอนใกล้ๆจะหมดเวลากิจกรรมหรือหมดเวลากิจกรรมไปแล้วก็ตามผมถือว่าเตือนแล้วนะว่าคลิปที่ผมจะลงนี้ก็คือใช้ได้จนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับ มุมมองนี้จะเป็นมุมมองในฐานะคนผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่กลับมาเล่น แล้วก็เข้าเล่นกิจกรรม boost นะครับสำหรับผู้เล่นปัจจุบันนะครับ ก็จะ ตัดของ login 14 วันไปก็แค่นั้นเองนะฮะที่เหลือก็จะเหมือนเดิมหมดนะครับ แล้วก็สำหรับพิเศษนะครับ ใครที่เริ่มเล่นใหม่หรือกลับมาเล่นก่อน 8 ตุลาคมนะครับ คุณจะได้ของแจกพิเศษจากเกมอีก 7 วันนะฮะก็คือเกมมีการแจกของตั้งแต่วันที่ 1 จนถึง 7 กันยายนนะครับ ซึ่งของแจกนี่ผมบอกได้เลยว่าเยอะมากนะฮะที่เด็ดๆของแจกตั้งแต่ก่อนถึง 8 ตุลาเนี่ยที่ต้องน่ามีให้ได้เลยก็คือนี่ครับ ไววาร่าเลเวล4แล้วก็ชุด Goddess Demon เลเวล3ครบเซตนะครับไววาร่าเลเวล4แจก 2 ชิ้นนะครับ ไววาร่ากับชุด Goddess Demon คืออะไรผู้เล่นใหม่ถาม ไปดู playlist นะครับคัมภีร์มือใหม่ แล้วก็ Gear Up 2023 นะครับ จะเข้าใจว่าไอเทม 2 อย่างนี้เนี่ย ทำไมแจกเลเวล4เลเวล3มาเนี่ยตาโตทำไมนะครับ ก็เหตุผลที่บอกอยู่นะจ๊ะ กลับมาที่คำถามเดิมๆครับผมจำสายไหนดี <laughs> ถ้าเกิด ผมมานั่งไล่ list meta เนี่ย ผมขอยกไปไว้ท้ายคลิปนะครับ คือ อัดคลิปมาตอนนี้มีที่อยากเล่นอยู่ในใจแล้วนะฮะ ดังนั้นเราจะไม่เสียเวลานะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวที่จะจำได้เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องสร้างตัวใหม่ คุณเล่นตัวเก่าได้นะครับ เอาตัวเก่ามาจำได้ เงื่อนไขการจำมี 2 อย่างครับผม อย่างที่ 1 ก็คือเลเวลต้องไม่ถึง 459 ครับผมคือแตะ 460 ปุ๊บก็ไม่ได้แล้ว เงื่อนไขที่ 2 ก็คือต้องไม่ใส่ gear score เกิน 8,000 ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ย gear score จะถึง 8,000 ได้ คุณจะต้องใช้ชุดงู 460 อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าตัวเลเวลไม่ถึง 460 เนี่ยยังไงยังไงเกียร์ก็น่าจะไม่ถึง 8,000 ครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือ เลเวลไม่ถึง 460 เป็นใช้ได้นั่นแหละครับ ก็คือเป็นตัวเก่าที่เลเวลไม่ถึงก็ใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องสร้างใหม่นะครับจำได้ ID ละรอบเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นแต่อย่างใดนะครับ ต่อถ้าเกิดคุณเห็นคลิปนี้ รู้จักเกมนี้เป็นครั้งแรกแล้วเอ้ยอยากเล่นมีจัมเหรอ ว้าว ก็เข้าเกมมาสร้างตัวสร้าง ID จำได้เลยนะครับไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะ และตัวที่ผมจะเอามาจำโชว์ผู้เล่นในวันนี้เนี่ย ก็สำหรับ ID นี้น่าจะเป็น นักมวยนะครับ <laughs> ซ้ำเมื่อไหร่ล่ะครับ <laughs> ผมอยากเล่นมองท่านผู้ชม แล้วคือ ID หลักของผมอะไม่มีมองเลยสักตัว ผมอยากเล่นมานานแล้ว จริงๆ ตอนประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วอะผมโดนรุ่นน้องชวนมาเล่น TOS เซิร์ฟ Steam นะครับ ช่วงที่ผมเริ่มเล่นปาเปย่าใหม่ๆ ผมก็กดตัวพระมาเว้ย นั่งเล่นกับรุ่นน้องมาเวล10เวล20เวล30 เล่นได้วันเดียวครับ รุ่นน้องผมเท ดังนั้นวันนี้เราน่าจะได้เล่นสักทีนะครับผม ก็อย่างที่โชว์เลยก็คือสร้างตัวไปจำได้เลยนะครับ ก็ ตีว่า ID นี้เป็น ID ใหม่แบบล้นๆเลยไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ใช้แค่ของแจกแต่ที่เกมแจกมาแล้วก็ของแจก ID เริ่มเล่นใหม่แล้วกันนะ ดีไหมแฟร์ๆดีนะครับ โอเค ตั้งชื่อให้เรียบร้อยคลินิกเพศชายเปลี่ยนทรงผมนิดหน่อย นิดหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าคุณจะจำนะครับ ข้ามเลเวลข้ามช่วงแบบแรกไปเลยนะฮะ รับแค่ของ login นะครับผม วิธีข้ามก็คือหลังจากที่ เล่น intro อะไรเรียบร้อยเสร็จ ให้กด เหรียญ warp stone ตรงนี้นะครับ warp ไปที่เมืองเลยครับ skip tutorial ไปเลย ถ้าเปลี่ยนใจค่อยกลับมาเล่นที่หลังได้นะครับ แต่ตัว jump เปลี่ยนใจไม่ได้นะ เพราะว่าทันทีที่เรากดเลือก jump ปุ๊บ ก็คือ quest ทั้งหมดจะถูกนับว่าเคลียร์ทันทีนะครับผม นี่คือรายละเอียดที่หนึ่งที่จะต้องรู้นะฮะ ก็คือถ้าเกิดคุณเลือก jump ปุ๊บ quest ทุกอย่างจะนับว่าเคลียร์ทันที ซึ่งเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ ข้อดีก็คือที่หน้า F5 หรือหน้า quest ตรงนี้นะครับ คุณสามารถมารับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะฮะ สามารถรับได้เลยนะครับ แต่ว่าของหลาย ๆ อย่างในนี้จะไม่มีประโยชน์กับตัวจัมป์นะครับ ที่มีประโยชน์มีแค่อย่างเดียวเลยคือการ์ด EXP ที่ทำให้คุณได้เลเวลต่ออีกนิด ๆ หน่อย ๆ นะครับ แต่ของอื่น ๆ ที่ได้มาห้ามเปิดใช้แม้แต่อย่างเดียวให้ลงคลังรวมเอาไว้นะครับ เพื่อเก็บไว้ให้ตัวรองนะครับ เพราะตัวหลักตัวจัมป์เนี่ยเกมแจกให้ทุกอย่างอยู่แล้วครับ คุณไม่ต้องเสียเวลาแกะอะไรจากนั้นเลย ของทั้งหมดที่ได้มาถ้าเกิดคุณมือบอลมือซนไปกดตรงนี้นะครับ อย่าแกะมานะฮะลงคลังรวมทั้งหมดเลยครับ ยกให้ตัวรอง แต่การ์ด EXP กดใช้ได้เลยครับ เพราะว่าตัวจัมป์เนี่ยจะได้เลเวล 480 นะครับ กดตัว EXP ต่อได้อีกหน่อย ผมว่าน่าจะได้สัก 3-4 เวลแหละนะฮะ ที่เหลือก็ไปเก็บเลเวลเองตามปกติ อ่ะ นี่คืออย่างที่หนึ่งนะครับคำถามก็คือจัมป์ยังไงจานตอนนี้ยังเลเวล1อยู่เลยนะเป็น baby อะไรเนี่ย อยู่ที่เมืองเนี่ย อาวุธก็ไม่มีเนี่ย วิธีจำนะครับก็คือนี่นะฮะ สังเกตลูกกล่องของขวัญสีแดงๆตรงนี้ไหมครับ กับปุ่ม Popo Boost นะฮะ กดได้ ID ละรอบเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าแนะนำกิจกรรม Boost นะครับ Popo Boost ตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดคุณเลือกตัวละครที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้แล้วให้จิ้มปุ่มแดงตรงนี้เลยครับ และพิมพ์ข้อความตามนี้นะฮะ event ตามนี้เลยครับ ลอกตามนี้ไปเลย กด yes หนึ่งทีครับ เกมจะค้างไปแป๊บหนึ่งนะฮะไม่เป็นไร แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตอนนี้ตัวละครเราเลเวล 480 เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ <laughs> จอแดงนิดหน่อยเพราะว่ามันเลือดเด้งมานะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือกลับไปที่หน้ากิจกรรมอีกรอบหนึ่งครับผม จากนั้นจิ้มที่ปุ่มรับรางวัลตรงนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ ปึ้ง หลังจากนี้นะครับ เวลาที่เราทำของทำเกียร์ถึงตามที่กำหนดเนี่ยครับ 14,000 15,000 16,000 17,000 18,000 19,000ก็สามารถเข้ามากดรับรางวัลที่ตรงนี้ได้เรื่อยๆนะฮะนี่คือการ boost ของกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือจบการศึกษาที่ 19,000 นั่นเองนะฮะ พอจำแล้วคุณต้องทำอะไรบ้างนะครับ ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่กลับมาเล่นจะรู้สึก panic โอ้ยเกียร์เยอะแยะเลย ต้องแกะอะไรบ้างเนี่ยนะฮะโอเค ผมจะทำตามให้อย่างช้าที่สุดนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะฮะถ้าเกิดไวเกินไปคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ คลิปต่อไปจะได้พยายามช้ากว่านี้ หรือถ้างั้นก็กด speed 0.5 ดูเองก็ได้นะ เอาจริงๆ <laughs> เราเล่นนะครับ อย่างแรกที่ต้องทำเลยนะครับ ก็คือเลือกคลาสให้ครบก่อนครับ ตอนนี้ตัวละครเราเลเวล 480 แต่ไม่มีคลาสให้เลยนะครับ Advanced Class ไม่มีนะฮะ ก็เราก็จะต้องเลือกคลาสก่อน ให้แกะที่กล่องสีน้ำตาลนี้เลยครับ Class EXP Card Box ตามนี้นะฮะคลิกขวาหนึ่งที มาสิ คลิกขวา ปึ้งมาแล้วนะครับ จะได้เป็นการ์ดสีม่วง 4 อันนะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ ว่ามันจะมีตัวเลขกำกับอยู่ด้วยนะฮะ 1 2 3 4 นะครับ ให้กดไล่ไปทีละใบครับ เริ่มที่ใบที่ 1 ก่อน พอกดใบที่ 1 เสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม Advancement ตรงนี้เพื่อเลือกคลาสนั่นเอง และนี่คือ build ที่ผมจะเลือกเล่นสำหรับตัวนี้นะครับ ก็คือเปิดด้วย Monk ก่อนครับ เลือกคลาสหนึ่งครั้งเสร็จกลับมากดใบที่ 2 ครับผม แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับผม คือกดแล้วเลือกคลาสนะฮะ คลาสที่2ที่ผมจะเลือกเล่นก็คือ Crusader ครับ อยู่ไหนวะนี่ ทำเหมือนเดิมว่าผมพอเลือกคลาสเสร็จกดใบที่ 3 ครับ คลาสที่ 3 ที่ผมจะเล่นก็คือ Cabalist ครับ จากนั้นให้กดใบที่ 4 ใบสุดท้ายครับผม เท่านี้ก็จะเป็นการเลือกคลาสครบทุกคลาสพร้อมกับแต้ม skill ครบ 45 แต้ม โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปเก็บเลเวลคลาสเองเลยนั่นเองนะฮะ ทางด้านแนวทางการอัพ skill นั้นก็ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจบิวไหนหรืออยากสอบถามบิวให้ถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แต่ว่าช่องผมทำ guide build เอาไว้ค่อนข้างเยอะ และในปัจจุบัน meta ยังเปลี่ยนไม่ค่อยเยอะ ดังนั้นยังเล่าบิวเก่าๆได้เยอะอยู่ หรือถ้าเกิดใครสนใจบิวนี้นะครับ ก็คาดว่ารีวิวบิวเนี่ยน่าจะออกวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับผม จัดการเรื่องคลาสเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ up skill up attribute อะไรทีหลังนะครับ จัดการเรื่องเกียร์ก่อนนะฮะ เปิดหน้าไอเทมขึ้นมาครับผม เห็นกล่องนี้ไหมครับโปโป Special Equipment Box นะฮะเป็นกล่องสีน้ำตาลพื้นปกตินะครับคลิกขวาหนึ่งที่ จากนั้นเลือกคลาสของเราให้ถูกต้องนะครับ ตัวนี้เป็น Cleric ก็เลือก Cleric นะครับ อย่าเลือกผิดนะ เลือกอันนี้ผิดนี่ลั่นแล้วจบเลยนะครับ คือเสียเลยนะ ตัวจำเนี่ย ห้ามเลือกผิดเด็ดขาดดูดีๆนะครับ เลือกเรียบร้อยนะครับ เกมจะแจกมาให้หลาย ๆ อย่างครับ หลัก ๆ ก็คือจะเป็นเกียร์สีเขียวบวก10ซึ่งอันไหนที่มันเป็นเกียร์สีเขียวตีบวมมาเนี่ยก็คือกดใส่ได้เลยนะครับผม นี่เลยนะฮะ ก็เริ่มตั้งแต่ชิ้นที่1นะครับ ทำไมใส่ไม่ได้ เนี่ยครับคลิกขวาแล้วกด yes หนึ่งทีนะครับ นี่ใส่ได้ละ แล้วก็ค่อยๆไล่ทำไปทีละชิ้นครับ นี่นะฮะ พอใส่ไปสักพักไอ้หน้านี้มันจะขึ้นมาก่อกวนก็พยายาม ปิดความรบกวนมันก่อนนะครับ กด no แล้วก็กดใส่ของต่อไปครับ ใส่ให้ครบก่อนครับ ไม่ต้องห่วงไอ้ของคอนเทนต์ที่มันขึ้นมารบกวนเนี่ยเราได้ลงแน่นอนนะครับ แต่ว่าเบื้องต้น ปล่อยให้มันรบกวนไปก่อน ใส่ของให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปสร้างนะฮะ โอเค ระดับนะครับ3ชิ้น นี่นะครับโบรุตะซิล มงกุฎนะครับ แล้วก็ อาร์คดีวายนะครับต่างหู นี่นะฮะหากคุณใส่ของทุกอย่างครบถูกต้องนะครับ ทุกช่องจะต้องมีของสวมใส่ครบแบบนี้นะฮะ อาวุธ4ชิ้นนะครับ ชุด4ชิ้นนะครับ เครื่องประดับ3ชิ้นนะครับ แล้วก็ประดับเสริมเกมนี้จะมีอยู่3อย่างก็คือต่างหู เกราะไหล่ แล้วก็เข็มขัดนะครับ แล้วก็ไอเทมสะสมพลัง3อย่างก็คืออาร์คนะครับ มงกุฎแล้วก็ซีลนะครับ ครบทุกส่วนตามนี้ก็คือถือว่าพร้อมเล่นนะฮะซึ่ง gear score ที่เราจะได้อยู่ที่ประมาณ 13.5K ครับ ไม่หนีจากนี้เท่าไหร่หรอกนะฮะ เท่านี้คือพร้อมเล่นหรือยัง จริงๆก็คือพร้อมเล่นแล้วนะครับ สามารถไปเผชิญหน้ากับ quest ได้ทันที ซึ่ง quest ที่ผมจะแนะนำให้ทุกท่านไปทำนะครับ กด F5 ขึ้นมานะฮะ จากนั้นให้เลื่อนไปที่ episode 14.1 ตัวนี้ครับ ให้เราเริ่มทำที่ quest นี้เลยครับ To the Combat เนี่ย นี่นะฮะ ให้ตั้งธงเริ่ม quest นี้เป็น quest แรกเลยครับผม โดย quest ตรงนี้ NPC จะอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ Lord of Orchard ตัวนี้เลยนะฮะ ให้เราเริ่มทำ quest นี้ไปครับผม ด้วยของที่เรามีตอนนี้นะครับ เนี่ยฮะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็มีอยู่2วิธีก็คือคุณมีโทเค็นหรือเปล่า ถ้าคุณมีโทเค็นแล้วเป็นผู้เล่นปัจจุบันเนี่ยก็ warp โทเค็นไปนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นกลับมาเล่นแล้วไม่มีโทเค็นมันมีโทเค็นฟรีอยู่ก็คือนี่ครับ ของรางวัล login วันที่1นะครับคลิกขวา1ที่ นี่นะครับจะได้โทเค็น7วันต้องใช้นะ นี่นะครับนี่คลิกขวาใช้เลยนะครับ จากนั้นก็ผมเปิด World Map ขึ้นมากดปุ่มตัว N นะฮะ N นะครับ กดคำว่า Orchard ตรงนี้ครับ เห็นนี่ไหม Delmore Hamlet จิ้มไปที่ map นี้ครับผมแล้วกด token warp เลยครับ Quest เราจะเริ่มที่ตรงนี้นะฮะจากนั้นค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งถึง map ที่2นะครับหรือทำจนจบ 14-1 ไปเลยก็ได้หรือทำจนกว่าจะไม่ไหวนะฮะ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ warp ไปนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ up skill กันถูกไหม นะครับก็อย่าลืมนะครับว่าก่อนจะ warp ไปอ่ะ up skill อัพอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะดังนั้นขอเวลาอัพให้เรียบร้อยก่อนนะครับแป๊บนึง สายนี้ skill เยอะแฮะ อ่ะผมอัพ skill เรียบร้อยแล้วนะครับตามนี้เลยนะฮะ กรอช้าหรือ pause เอาไว้เองนะครับถ้าเกิดอยากดูเต็มๆนะครับ ต่อไปจุดสำคัญคือการอัพ attribute หรือว่าความสามารถติดตัวนะครับซึ่งก็คือหมวดด้านขวาของเรานั่นเองตอนนี้เรายังไม่มีแต้มเลยสักแต้มเลยนะครับแต่ว่าเกมแจกมาให้2ล้านแต้มก็คือเจ้าใบนี้นะครับที่ขวาแล้วกดใช้ไปเลยครับ20ใบ จากนั้นก็ไล่อัพได้เลยครับผม เรียบร้อยนะครับผม ก็หลักๆเราคือเราจะต้องอัพ attribute ให้ครบ 100% นะฮะ วิธีการคำนวณว่าอัพ 100% ยังไงผมเคยลงคลิปไปแล้วในช่องนะครับ ดังนั้นจะไม่เสียเวลาพูดซ้ำนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไร้ไอเดียว่า เอ๊ะ อัพ attribute ไหนก่อนดี หลักๆเลือกอัพอันที่เป็นตัว damage skill ของ damage หลักของคลาสเรานะครับ หากใครยังไม่แน่ใจคลาสที่เราเล่นอันไหนเป็นท่า damage หลักนะครับ ผมทำซีรีส์ไว้หมดแล้วนะครับ 2023 คลาสนี้เล่นยังไงผมแนะนำไปแล้วครบทุกคลาส น่าจะครบทุกคลาสนะ เอ๊ะดูผมขาดคลาสไหนวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ คือขาดคลาสไหนทักท้วงได้ในคลิปใต้คลิปนะครับ <laughs> ก็แต้มเหลือก็อัพอะครับ จริงๆเราจะต้องใช้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้เรามีทุนทรัพย์อัพได้แค่นี้ จุดสำคัญเลยคืออย่าเพิ่งไปลงหมวด common เด็ดขาดนะครับ ตรงนี้ห้ามอย่าเพิ่งมานะฮะ อัพ skill อัพ attribute เรียบร้อยแล้วก็ไปประจนภัยกันเลยครับผม ก็ตามเมื่อกี้นะฮะ EP 14 Vilmore Hamlet ครับผม แล้วก็ warp นะครับ เบื้องต้นของการจัดการของตัวจำเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ EP ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำนะครับว่าหลังจากจบ EP เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะพัฒนาตัวละครยังไง ดังนั้นเดี๋ยวเจอกัน part ที่ 2 หลังจากที่เราทำ quest EP 14.1 จนจบแล้วนะครับผม ซึ่งผมคาดว่าไม่น่ามีใครติด quest เต็นท์นะ ถ้าเกิดใครคิดว่าติด quest เต็นท์เนี่ย เดี๋ยวเจอก็เข้าใจเองครับว่า quest เต็นท์ของผมเนี่ยนะครับ คาดว่าน่าจะไม่มีใครติด ถ้าเกิดติดยังไงก็ถามกันใต้คลิปได้นะครับว่าผ่านยังไงดีหรือเล่นบิวอะไรนะครับ โอเคไหมนะดังนั้นคลิปนี้จบกันแค่นี้นะครับ ก็เจอกันอีกทีหลังจบ EP 14.1 แล้วนะทุกคน ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ